อย่ามัวแต่เอากระจกไปไล่ส่องคนอื่นหัดใช้กระจกส่องตัวเองดูซะบ้างเผื่อว่าชีวิตจะได้ดีขึ้นเรื่องราวภาคต่อของตำรวจสุดเหมินที่ภาคนี้ก็ยังจะมีหน้าปลอมตัวมาเป็นนักเรียนเพื่อสืบคดีอีกแล้วแต่มันก็ไม่ได้มาคนเดียวเพราะยังอุตส่าห์พาเพื่อนในโรงเรียนเก่ามาร่วมลำบากลำบนกับมันด้วยทำให้เรื่องราวมันมั่วตัวและอีลุงตุงนางยิ่งกว่าเดิมเออสืบไปก็งงไปและเรื่องราวความเก่าของตำรวจหน้าเมินกับเหล่า My Friend ดวงซวยจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอคนเล็กนักเรียนโตภาคสองให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวภาคต่อเริ่มขึ้นที่บักซิงซิงพระเอกของเราเหมือนเดิมซึ่งในตอนนี้พระเอกก็กลับมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วย Special Duty Unit หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจฮ่องกงหลังจากที่ทำภารกิจปลอมตัวเป็นนักเรียนมัธยมจนทำให้โรงเรียนดวงซวยเละเทะแต่ถึงจะเล็กแค่ไหนภารกิจก็ยังจะอุตส่าห์สำเร็จแต่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับตำแหน่งหน้าที่ของพระเอกเลยสักนิดแตกต่างกับตาลุงตาที่ก่อนหน้านี้มียศแค่สิบตำรวจตรีปานว่าเป็นตำรวจจบใหม่ฐานะที่ทำงานมาหลายสิบปีก็ถูกเลื่อนยศให้มาเป็นผู้หมวดคือเลื่อนขึ้นทีเดียวหกขั้นนั่นก็เพราะสารวัตรแก่แม่ไม้คนนี้ที่เพิ่งจะย้ายมาใหม่เพราะสารวัตรคนเก่าโดนไล่ออกเนื่องจากทำปืนลั่นใส่ตัวเองเธอก็ได้ชอบพอกับลุงตาเพราะหลงเสน่ห์ความแปลกของลุงแบบไม่หยุดฉุดไม่อยู่เจสารวัตรก็เลยเลื่อนยศให้ลุงแบบก้าวกระโดดฐานะที่ตาลุงตาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเออก็แค่อยู่นิ่งๆทำตัวเท่ๆนั่นก็เพื่อจะให้ลุงหันมาชอบและยอมสเวกแกกับเธอสักทีเพราะเจก็อยากจะเป็นนางเอกเหมือนกันเออได้โปรดสเวกแกหนูทีแต่ตาลุงก็ยังไม่อยากเพราะปกติใช้ไส้กรอกในการเยี่ยวอย่างเดียวจากนั้นตาลุงตาก็ขอไปทำหน้าที่ที่เสี่ยงที่สุดของการเป็นตำรวจเพราะอยากจะเป็นคนที่และทำให้เจสารวัตรหลงมันหัวปักหัวปั๊มยิ่งกว่าเดิมเจก็เลยมอบหมายหน้าที่ที่เสี่ยงที่สุดให้กับลุงตาและหน้าที่นี้ก็คือการพาเด็กนักเรียนข้ามถนนในทุกๆเช้าก่อนเข้าเรียนเออเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกวันพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะเยาะตาลุงตากับการที่ต้องไปทำหน้าที่กระจอกงอกง่อยและก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยสักนิดเออมันเท่ตรงไหนวะพระเอกก็เลยทำปากดีและบอกว่าถ้าให้ไปทำหน้าที่พาเด็กนักเรียนข้ามถนนกูขอไปเป็นจราจรดีกว่าแต่มันก็ทำให้เจสารวัตรหงุดหงิดที่พระเอกหน้าเหมินมาพูดจาเยาะเย้ยใส่ลุงตาสุดเท่เจก็เลยสั่งให้พระเอกไปเป็นตำรวจจราจรตามที่มันเป็นคนพูดอ้าวไม่น่าเลยกูจากนั้นพระเอกก็ต้องมาปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจจราจรกิ๊กก๊อกด้วยแมงกะไซห้างที่สตาร์ทไม่ติดมันก็เลยต้องใช้สองตีนถีบด้วยความทุเรศทุรังแบบนี้เออคนลำบากลำบนแถมการแจกใบสั่งมันก็โคตรจะมั่วอีตัวเพราะถ้ามันหมั่นไส้ใครหรือไม่ชอบใจอะไรก็เขียนแจกเขาไปทั่วมั่วไปหมดไม่เว้นแม้กระทั่งบักเฉากวยเพื่อน love ลูกกระจอกจากแก๊งซิงซิงที่มันเคยเป็นหัวหน้าแก๊งแต่ตอนนี้ถูกไล่ออกจากแก๊งแล้วเนื่องจากสวัยแกกับนางเอกเออแก๊งซิงซิงต้องเป็นคนซิงถึงจะได้อยู่ต่อและก็นั่นแหละครับบักเฉากวยและชาวแก๊งก็ได้รับใบสั่งจากพระเอกเพียงเพราะว่าพูดจาเยาะเย้ยที่พระเอกกลายมาเป็นตำรวจจราจรทำให้บักเฉากวยต้องซวยได้ใบสั่งไปแบบงงๆอ่ะพวกกูผิดอะไรเนี่ย เวลาต่อมาพระเอกก็มานั่งพักแล้วก็ตั้งแคมปิ้งไส้กรอกแดกเพราะไม่อยากจะทำงานแต่จู่ๆตาลุงตาที่ตอนนี้กลายมาเป็นผู้หมวดก็แวะมาบอกพระเอกว่ากูกำลังจะไปทำคดีใหญ่แล้วก็ไปต่อสู้กับผู้ร้ายที่มีมากมายเต็มไปหมดทำให้พระเอกหูพึ่งก็เลยแอบตามตาลุงมาด้วยเออขอแอบดูหน่อยดีซึ่งการปะทะกับผู้ก่อการร้ายข้ามชาติมันก็มวยตัวอีลุงตุงนางไปหมดแต่ถึงจะสู้กันแบบดุเดือดเลือดพล่านตาลุงตากับตำรวจจากกองปราบที่ชื่อบักหลิวก็ไม่สามารถจับตัวการใหญ่ของผู้ก่อการร้ายข้ามชาติได้หัวหน้ากองปราบก็เลยมาคุยกับเจสารวัตรและบอกว่ากองปราบของมันขอทำคดีนี้แบบเต็มตัวนั่นก็เพื่อจะไม่ให้เจและลูกกระจอกของเจเข้ามามีส่วนร่วมกับเรื่องนี้เพราะมันอยากจะได้หน้าคนเดียวแต่ก็ดีลกันไม่ลงตัวเพราะผู้ก่อการร้ายข้ามชาติมากบดานในเขตพื้นที่ของเจแล้วเจจะนิ่งเฉยได้ไงเออใครมันจะไปทนได้ เวลาต่อมาพระเอกก็มาหาป้าป๊าและหมาม่าของนางเอกเพราะป้าป๊าหมาม่าอยากจะให้ไอ้สองตัวนี้แต่งงานกันเนื่องจากพระเอกมันสวแกกับนางเอกแบบตายอดตายอยากทุกวันแต่ก็ยังไม่เห็นจะมาสู่ขอสักทีเออมึงหลอกสวแกฟรีนี่ว่าซึ่งพระเอกที่ความจริงก็ไม่ได้จะบ่ายเบี่ยงแต่ติดตรงที่ไม่มีตังค์ก็บอกว่าหนูเป็นเพียงแค่ตำรวจธรรมดาบ้านๆแถมยังเป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่เคยรับตังค์ใต้โต๊ะหรือโกงกินอะไรเลยสักอย่างก็เลยไม่มีตังค์ที่จะเอามาสู่ขอนางเอกหวังว่าป้าป๊าหมาม่าคงจะเข้าใจเออก็หนูเป็นคนดีแต่ป้าป๊ามาม่าก็ไม่เข้าใจและบอกให้รีบมาสู่ขอลูกสาวกูเดี๋ยวนี้เพราะถ้าไม่แต่งกูจะไม่ให้ลูกสาวสุดที่ love สแวกแก๊กกับมึงอีกเลยอ้าวอะไรวะพระเอกที่ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะเอาซูเปอร์เครื่องเสียง home theater ที่สะสมมาหลายปีไปขายแล้วก็เอาตังค์ทั้งหมดมาขอลูกสาวของมาม่าแต่ก็ต้องรอนิดนึงนะเพราะยังไม่ได้ประกาศขายเออช่วงนี้ขอสแวกแก๊กฟรีไปก่อนเพราะหนูขาดการสแวกแก๊กไม่ได้ เวลาต่อมาพระเอกก็มาหาเจ๊สารวัตรเพื่อจะขอทำคดีผู้ก่อการร้ายข้ามชาติเพราะหวังว่าความดีความชอบจากคดีนี้จะทำให้มันได้เลื่อนขั้นและได้ขึ้นเงินเดือนแต่เจ๊ที่กำลังหน้ามืดตามัวกับความหล่อเหลาของลุงตาก็บอกว่ากูได้มอบหมายงานนี้ให้กับตาลุงตาสุดหล่อเพราะลุงเป็นตำรวจที่เก่งที่สุดในประเทศนี้แม่งหน้ามืดตามัวของจริงทำให้พระเอกหงุดหงิดและบอกว่าถ้าให้กูไปเป็นจราจรที่ต้องใช้ตีนถีบแมงกะไซห้างกูขอลาออกดีกว่าเออไม่อยากเป็นหรอกตำรวจจราจรเพราะปวดแข้งปวดขาแต่พอลาออกมาปุ๊บพระเอกมันก็คิดไม่ตกว่าจะไปทำงานอะไรเพราะเคยเป็นแต่ตำรวจอย่างเดียวแต่มันก็ได้ข่าวมาว่าแก๊งผู้ก่อการร้ายข้ามชาติที่หลบหนีไปได้กำลังจะยึดโรงเรียนดวงสวยสักแห่งเพื่อก่อการร้ายตามสเต็ปของคนเลวคนชั่วพระเอกก็เลยคิดว่าจะไปหาสมัครเรียนและปลอมตัวเป็นนักเรียนเพื่อสืบหาเบาะแสว่าผู้ก่อการร้ายเลอะเทอะจะไปสร้างความวุ่นวายที่โรงเรียนไหนกันแน่แต่มันก็ไม่ได้ทำคนเดียวเพราะพระเอกน้ำเมินก็พาเหล่า my friend มาร่วมกันตกระกำลำบากในครั้งนี้ด้วยแต่บักชาวกล้วยที่เป็นคนปอดแหกก็บอกว่ามึงจะทำอะไรก็ทำแต่กูไม่เอาด้วยเพราะกูกลัวซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับบักมันเทศและบักหมามุ้ยชื่อแม่งโคตรคันที่บอกว่าไม่เอาเหมือนกันแต่พระเอกมันก็โมว่าถ้าพวกมึงทำกูจะจ่ายให้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลเพราะกูรวยมากทำให้สามตัวนี้หูพึ่งและตกปากรับคำทันทีเออเงินมาเรื่องเงียบ เวลาต่อมาพระเอกก็มาหาผอ.โรงเรียนนานาชาติเพื่อจะขอสมัครเรียนซึ่งการสมัครเรียนมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยสักนิดเพราะเพียงแค่พระเอกจ่ายตังค่าเทอมให้ตัวเองแล้วก็จ่ายให้กับไอ้สามตัวแสบแค่นี้ก็สามารถเข้ามาเรียนได้เละนั่นแหละครับพระเอกที่ชอบหาเรื่องหาราวก็เลยตัดสินใจขายชุดเครื่องเสียงและเอาตังค์ที่ได้มาทั้งหมดมาจ่ายค่าเทอมโดยที่ไม่ได้เก็บเอาไว้แต่งงานเหมือนกับที่สัญญากับนางเอกเออเดี๋ยวค่อยเก็บเอาใหม่จากนั้นพระเอกกับลูกกระจอกหน้าเมืองทั้งสามตัวก็พากันมายืนทางแข้งทางขาที่หน้าโรงเรียนเพื่อจะโชว์ให้นักเรียนเก่าทุกคนเห็นว่าพวกมันเท่ขนาดไหนแต่ก็ไม่มีใครเห็นสักคนอ้าวแล้วมึงจะทำทำไมและพอเข้ามาในโรงเรียนพระเอกก็ได้มาเจอกับบักหลิวหัวหน้ากองปราบที่ปลอมตัวเป็นนักเรียนเพื่อจะสืบคดีเหมือนกันแต่พระเอกก็บอกว่ากูมาเรียนหนังสือไม่ได้มาทำงานเพราะกูลาออกแล้วเออมึงเชื่อกูเถอะแต่บักหลิวก็ไม่เชื่อและคิดว่าพระเอกกับชาวแก๊งจะมาแย่งงานของมันแน่นอนจากนั้นไอ้สี่ตัวนี้ก็มาหาอาจารย์ฝ่ายปกครองเพื่อจะฟังกฎระเบียบของโรงเรียนแห่งนี้ก่อนที่จะเข้าเรียนแต่อาจารย์ฝ่ายปกครองมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันก็คือตาลุงตาที่ปลอมตัวเพื่อจะมาสืบคดีเหมือนกันเออนี่ไงหลังงานพาเด็กนักเรียนข้ามถนนแต่ตาลุงตาก็ไม่สามารถทำตัวปกติหรือแสดงความสนิทสนมกับพระเอกได้เพราะกลัวว่าบักหลิวและชาวแก๊งที่กำลังแอบดูอยู่จะคิดว่าตาลุงร่วมมือกับพระเอกตาลุงก็เลยแสดงละครด้วยการกระทืบพระเอกโชว์เพื่อให้บักหลิวไม่สงสัยแต่ตาลุงมันก็เล่นแรงเกินไปทำให้พระเอกต้องนอนน้ำลายฟูมปากเพราะโดนตาลุงใช้เหล็กฟาดหัวแม่งทำไมมันโหดจังวะจากนั้นบักเฉาก๊วยกับพระเอกก็พาสอดส่องไปทั่วโรงเรียนเพื่อจะหาเบาะแสว่าโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นเป้าหมายของผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าซึ่งมันก็ตามให้พระเอกมาเจอกับแม่สาวคนนี้ที่มีชื่อว่าแซนดี้เธอเป็นเด็กสาวอายุสิบแปดที่ชอบทำตัวลึกลับแต่น้องแซนดี้สุดน่ารักก็ดันตกหลุมรักพระเอกตั้งแต่แรกเจอเพราะพระเอกหน้าเมินมันไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปเออหนูชอบของแปลกแต่พระเอกกับลูกสมุนก็ออกสำรวจได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆไอ้นี่ที่ชื่อโรเบิร์ตก็มาขอเข้าร่วมแก๊งคนหน้าแก่เพราะเห็นว่าพระเอกกับชาวแก๊งมีทรงที่แก่เกินวัยเออแก๊งนี้หน้าตาทรยศอายุทุกคน เวลาต่อมาพระเอกก็มาเรียนหนังสือกับฝูง my friend กลุ่มใหม่ที่ดูทรงแต่ละองค์แล้วจะไม่เคารพครูบาอาจารย์และก็ไม่สนใจในการเรียนเลยสักนิดเพราะแต่ละคนก็เป็นลูกคนมีตังค์แถมโรงเรียนแห่งนี้ก็ตามใจเด็กนักเรียนแบบขั้นสุดทำให้ครูบาอาจารย์ไม่สามารถดูด่าว่ากล่าวเด็กเฮอร์มอยพวกนี้ได้เลยเออนักเรียนเทวดาชัดๆบักชาวกล้วยที่เห็นช่องโหว่ในจุดนี้ก็เลยกระซิบบอกกับพระเอกว่าถ้าลูกพี่อยากจะทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างตามอำเภอใจเพราะที่นี่นักเรียนเป็นใหญ่พระเอกที่รู้แบบนั้นเลยตันหน้าอาจารย์คนนี้แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้อาจารย์หงายท้องตึงเพราะเจ็บหน้าแต่มันก็ไม่ได้เป็นไปในแบบที่บักเฉาก๊วยบอกเลยสักนิดเพราะพระเอกก็โดนลงโทษด้วยการตรึงกางเขนเนื่องจากอาจารย์ที่มันต่อยคืออาจารย์สอนวิชาศาสนาคริสต์เขาก็เลยต้องลงโทษมันแบบนี้เออบักเฉาก๊วยมันหลอกกู เวลาต่อมาพระเอกก็มาแก้แค้นลุงตาที่กระทืบมันเมื่อเช้าจนน้ำลายฟูมปากทำให้ลุงตาหน้าปูดตาบวมและมีสภาพที่โคตรจะทุเรศทุรังแบบนี้เออมันเล่นกูสะเละเลยแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆไอ้สองตัวนี้ก็มาได้ยินบักหลิวกับพรรคพวกคุยกันว่าอยากให้พระเอกกับลุงตาเข้าใกล้น้องแซนดี้ทำให้พระเอกที่ไม่ได้เบาะแสอะไรเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าทำไมไอ้พวกนี้ถึงไม่อยากให้มันเข้าใกล้น้องเออแม่งโคตรน่าสงสัย เวลาต่อมานักเรียนทุกคนก็พามาเรียนวิชายูโดและคนดวงซวยที่จะต้องออกมาสู้กันก็คือน้องแซนดี้กับพระเอกเพราะอาจารย์คนนี้คิดว่าพระเอกมันกากและไม่เคยเรียนยูโดมาก่อนแต่ถึงพระเอกจะเก่งกาจในเรื่องของการต่อสู้แค่ไหนมันก็ไม่อยากจะโชว์เพราะกลัวว่าความลับจะแตกมันก็เลยเปลี่ยนจากการต่อสู้มาเป็นชวนน้องแซนดี้เต้นลีลาศและก็พากันเต้นแบบชึบชับชึบชับแต่มันก็ทำให้จารย์โคตรจะงงเพราะสั่งให้มาสู้กันแต่มันดันพากันเต้นแบบนี้จะไม่ให้งงได้ไงอะปวดหัวจริงๆแต่การที่พระเอกมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องแซนดี้ก็ทำให้บักหลิวไม่พอใจมันก็เลยเข้ามาด่าพระเอกแต่พระเอกก็ไม่สนและเข้ามาโนเนียกับบักหลิวทันทีเออหมันไส้มานานเละแต่ในขณะที่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงมันก็ทำให้อาจารย์วิชายูโดตกใจเพราะเห็นว่าไอ้สองตัวนี้กำลังโนเนียกันแบบดูดดื่มอาจารย์ก็เลยรีบเข้ามาแยกเพราะไม่อยากจะให้นักเรียนหน้าแก่ทั้งสองตัวมาทำอะไรบาดสีบาดเถลิงกันตรงนี้เออเบื่อจริงๆนักเรียนใจเกเร เวลาต่อมาพระเอกก็สั่งให้บักเฉาก๊วยไปล่อลวงสาวห้าวที่มีชื่อว่าเจ๊ไลออกไปจากน้องแซนดี้เพื่อที่มันจะได้เข้าใกล้น้องและสืบให้รู้แน่ชัดว่าทำไมบักหลิวและชาวแก๊งถึงไม่อยากให้มันเข้าใกล้น้องแซนดี้บักเฉาก๊วยที่รู้แบบนั้นก็เลยเข้ามากวนประสาทเจ๊ไลด้วยการจุบแก้มและวิ่งหนีแบบดื้อๆทำให้เจ๊ไลสาวห้าวโมโหและไล่กระทืบบักเฉาก๊วยทันทีเออได้กำไรแล้วกูไปเละจากนั้นพระเอกก็มางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องแซนดี้ตามแผนแต่ดูเหมือนว่าน้องแซนดี้จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้อะไรที่เกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายเลยสักนิดแต่การที่พระเอกเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งก็ทำให้น้องแซนดี้รู้สึกชอบพระเอกมากกว่าเดิมเข้าไปอีกแต่พระเอกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่อยากติดคุกเออไม่อยากไปเจอหนุ่มนาส่วนบักเฉาก๊วยที่แอบจุ๊บแก้มเจ๊ไลก็โดนเจ๊ไลจับได้แต่เจ๊ก็ไม่ได้ตอบโต้ด้วยความรุนแรงเพราะเจ๊ไลที่ไม่เคยมีใครกล้าจีบมาก่อนก็ดันรู้สึกชอบบักเฉาก๊วยเจ๊ก็เลยจะจับเฉาก๊วยมาเป็นผัวซะอย่างนั้นอ้าวกูยังไม่อยากออกจากแก๊งซิงซิง เวลาต่อมาน้องแซนดี้ก็พาพระเอกออกมาเที่ยวแต่ด้วยความสวยที่โคตรจะสวยของพระเอกจู่ๆนางเอกพร้อมครอบครัวก็พากันมานั่งกินข้าวที่ข้างโต๊ะของมันพระเอกก็เลยใส่หน้ากากและทำตัวนิ่งๆเพื่อไม่ให้นางเอกจับได้แต่มันก็ไม่สามารถปิดบังอะไรได้เพราะจู่ๆตาลุงตาจอมจุนก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแถมยังถอดหน้ากากของพระเอกพร้อมกับบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้พระเอกกำลังเป็นสายลับที่แกล้งจีบน้องแซนดี้เพื่อจะสืบคดีส่วนตังที่จะเอามาแต่งงานมันก็ใช้สมัครเรียนหมดแล้วแม่งบอกสมุดไส้หมดพุงทำให้นางเอกโมโหและบอกว่ามึงกับกูขาดกันเพราะมึงเป็นคนขี้โม้อ้าวกูไม่ได้โม้แต่แค่ไม่ได้บอกเฉยๆส่วนน้องแซนดี้ที่รู้ว่าโดนหลอกก็เสียอกเสียใจและเลิกยุ่งกับพระเอกเหมือนกันเพราะไม่อยากจะเสียเวลากับคนขี้โม้เออผู้ชายมีตั้งเยอะแยะกูไม่แคร์มึงหรอก เวลาต่อมาบักโรเบิร์ตลูกกระจอกตัวใหม่ล่าสุดก็บอกว่าหนูไปเจอสมุดที่ด้านในมีคนเขียนแผนผังของโรงเรียนอย่างละเอียดทำให้พระเอกตกใจเพราะคนปกติไม่มีใครมาเขียนแผนผังอะไรแบบนี้มันก็เลยคิดว่าเป้าหมายของผู้ก่อการร้ายน่าจะเป็นโรงเรียนนี้แน่นอน
ฟันธง
และก็จริงๆนะครับฝรั่งขี้นกที่มาไกลจากต่างประเทศก็พากันแห่เข้ามาในโรงเรียนเพื่อจะสร้างความปั่นป่วนและท้าทายอำนาจของตำรวจโดยที่มันก็ไม่ต้องการอะไรเออก็แค่อยากเป็นคนเลวเฉยๆซึ่งบักเฉาก๊วยที่รู้ว่ามันกับเหล่า my friend ดวงซวยจะต้องตกเป็นตัวประกันก็เลยรีบโทรมาหาพระเอกและบอกว่าช่วยหนูด้วยหนูกลัวเวลเออไม่น่ารวมตัวมาเลยกูพระเอกที่รู้แบบนั้นก็เลยรีบมาที่หน่วย Special Duty Unit เพื่อจะขอกำลังในการเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันเพราะรอบนี้ฝรั่งขี้นกมันมีจำนวนเยอะเกินไปแต่หัวหน้าหน่วยก็ไม่โอเคและบอกว่ากูยังไม่ได้รับรายงานจะออกไปโดยพลการไม่ได้เออปล่อยให้ตัวประกันตายไปก่อนเดี๋ยวกูจะไปอ้าวอะไรวะซึ่งพระเอกที่ไม่โอเคก็เลยซัดหน้าหัวหน้าหน่วยจนหงายท้องหงายไส้พร้อมกับสั่งให้กำลังพลทั้งหมดรีบตามกูมาเดี๋ยวนี้อย่าให้พี่มีน้ำโหเพราะถ้ากูหงุดหงิดพวกมึงจะหงายท้องหงายไส้เหมือนกับไอ้นี่แม่งทำไมมันโหดจังวะ ในขณะเดียวกันที่ลุงตาที่ตอนนี้ก็ฉายเดี่ยวเข้ามาหล่อยช่วยตัวประกันออกไปจากโรงเรียนดวงซวยและด้วยความมั่วของลุงที่โคตรจะมั่วก็ทำให้ลูกสมุนของพระเอกและเหล่าคนดวงซวยมากมายมุดอุโมงค์ใต้ดินจนสามารถหลบหนีออกไปจากโรงเรียนได้อย่างง่ายดายลุงกูแม่งโคตรเก่งแต่ตาลุงตาก็ไม่ยอมมุดตามไปด้วยเพราะต้องยิงกับฝรั่งขี้นกเพื่อถ่วงเวลาแต่ตาลุงก็สังเกตเห็นว่ามีฝรั่งหน้ามึนคนหนึ่งวิ่งตามเด็กๆเข้าไปในอุโมงค์ลุงก็เลยโยนน้อยหน่าตามเข้าไปทำให้ฝรั่งขี้นกตัวนั้นบึ้มบัมซัมบี้และตายห่าทันทีแต่มันก็ไม่ใช่ผลดีเลยสักนิดเพราะแรงระเบิ่มมันก็ทำให้อุโมงค์ถูกปิดทำให้ตาลุงตาสุดเท่ไรซึ่งทางหนีทันทีอ้าวชิบหายและปิดทางตัวเองแต่ตาลุงก็ยังไม่ยอมแพ้ก็เลยพยายามค้นกระเป๋าเพื่อจะหาปืนออกมาต่อสู้เนื่องจากลูกกระสุนหมดแต่ในกระเป๋าก็ดันมีแต่แซนด์วิชที่เจ๊สารวัตรอุตส่าห์ทำมาให้เพราะกลัวว่าลุงตาจะหิวทำให้ลุงต้องต่อสู้กับฝรั่งขี้นกด้วยแซนด์วิชซะอย่างนั้นเอออย่างน้อยก็อิ่มก่อนตาย ในขณะเดียวกันที่พระเอกที่ตอนนี้ก็มาเจอกับชาวแก๊งและก็รู้แล้วว่าลุงตาสุดเท่ของเจสารวัตรยังติดแงกอยู่ข้างในแม่งเป็นภาระจริงๆและในเมื่อรู้แบบนั้นพระเอกและกำลังพลก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ฝึกฝนมาหลายปีกระจายหน้าที่กระจายกำลังเพื่อจะจัดการกับฝรั่งขี้นกที่บังอาจมาล้วงคองูเขียวนั่นแหละครับฝรั่งขี้นกพวกนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวประกอบกิ๊กก๊อกทำให้พวกมันทั้งหมดถูกส่งไปเกิดใหม่ได้อย่างง่ายดายเพราะแต่ละตัวโคตรจะกากส่วนบักหัวหน้าของฝรั่งขี้นกที่เป็นตัวสร้างปัญหาก็โดนพระเอกปั่นประสาทด้วยการแกล้งว่ามันสามารถรับลูกกระสุนได้จากนั้นก็อาศัยจังหวะที่บักฝรั่งเผลอยิงใส่มันเต็มๆทำให้มันตายห่าแบบทุเรศทุรังไปอีกคนเออมันโง่จริงๆใครมันจะไปรับลูกกระสุนได้และพอเหตุการณ์นี้ได้จบลงหัวหน้ากองปราบก็มาโวยวายเจ๊สารวัตรเพราะมาแย่งความดีความชอบแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆลูกกระจอกฝรั่งขี้นกอีกตัวที่ยังไม่ตายก็พยายามจะเอาลูกน้อยหน่ามาปาใส่เหล่าตำรวจบักหัวหน้ากองปราบที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ และเอาตัวผู้กำกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมาบังตัวเองเพราะกลัวตายแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะเจสารวัตรก็รัวปืนใส่บักฝรั่งขี้นกจนทำให้มันตายห่าไปซะก่อนแต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผู้กำกับหงุดหงิดที่โดนหัวหน้ากองปราบดึงเอาตัวมาบังระบึ้มเขาก็เลยสั่งให้บักหัวหน้าเห็นแก่ตัวย้ายไปอยู่ในเขตชายแดนที่ห่างไกลผู้ไกลคนเออเมืองโดนเนรเทศส่วนพระเอกที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการปราบผู้ก่อการร้ายก็ได้ตำแหน่งคืนและมีงานมีการทำเหมือนเดิมส่วนตาลุงตาสุดเท่ที่ชอบทำตัวเป็นภาระก็ได้ดิบได้ดีและก็ได้กับเจ๊สารวัตรเพราะหลังจากนั้นตาลุงก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับเจ๊ทำให้ไอ้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอก number two ของเราทันทีเพราะสแวกแก๊กกันตามคอนเซปต์ของช่องเหมือนเดิมเออได้เวลาทำสงครามโบราณแต่ถึงตาลุงตากับเจ๊สารวัตรจะสมหวังในเรื่องของความรักพระเอกมันกลับไม่สมหวังเพราะจู่ๆอาจารย์ที่ชื่อติ๋มที่เป็นคนขี้กลัวกลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวแม้กระทั่งนักเรียนก็ได้มีความกล้าที่จะมาจีบนางเอกเพราะก่อนหน้านี้บักติ๋มมาขอให้พระเอกสอนวิธีการจีบสาวพระเอกก็เลยสอนให้แบบเต็ม max โดยหารู้ไหมว่าคนที่บักติ๋มจะจีบก็คือนางเอกนั่นแหละแม่งมาจีบเมียกูเฉยมึงนี่สุดยอดจริงๆแต่พระเอกก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรหนังมันก็ตัดจบไปซะก่อนเออยังเหลืออีกภาคหนึ่งทำต่อดีไหมนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยดีช่วงนี้เหงาอยากอ่านคอมเมนต์แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ